ใช่ใช่
Winners will be announced on HarborLand's Facebook page on July 1st, 2025.
ไปทางไหน
Bring your little ones for a chance to win these prizes at HarborLand. 这个假期来
ปีนได้เลย ได้ปีนขึ้นไปได้ ปีนไหมลองปีนดูดิ มุดเข้าไปมุดเข้ามามุดเข้ามาปีนปีนอ่ะปีน อ่ะปีนขึ้นไป ฮึบ ปีนขึ้นไป อ่ะปีนขึ้นไปเลย จ้ะ เออจ้ะ
เรื่องนี้หลงตรงไหน
ได้แต่ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนหลิงขึ้นไปข้างบนได้ ฮึบอืม เอ๊ะ อ่ะ อืม อุ้ยตังอันนี้ลง นี่เดินบนนี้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  อ่ะเดินค่อยๆเดินบนนี้ เก่งมากทรงตัวดี ฮะ ไปได้ตรงนี้ไปได้ ค่อยๆจับไปนะ อันนี้กระโดดกระโดดกระโดด กระโดด ดึงเฮ้ยเฮ้ย ดึงดึงดึงกระโดด ดึง <laughs> กระโดดเลยดึงดึง
ไปเล่นบอล
เดินมาซิเดินออกมาซิ <laughs> เย่โยนได้เต็มที่เลยห้องเนี้ย พี่ไพไปไหนพี่ไพไปเล่นห้องนู้นแล้ว เย่ เย่ตั้งเตะเลยเตะ เย่ เย่
แต่นี่เปิด ได้มันก็มีสองที่ ก็คือทั้งหมดนี่ แต่ตรงนู้น ปั่นเลยครับปั่นเลย
ปั่นอะไร
และ subscribe และไลค์ด้วยมาเลย ไปละ ผมไม่ได้อยู่ในรายการ ใช่ไหม
เฮ้ย ไปตรงนั้นมีอะไร ต่างไอ้ไผ่ปีนขึ้นมาแล้ว ปีนไหวไหมเนี่ย ไต่ไปเรื่อยๆไต่ไปเรื่อยๆเร็ว นี่ตังจะตรงแล้ว ลูกบอลจะตรงแล้วไปทางนู้นไปทางนู้น <laughs> ตีเลย เดินไปเดินไปเร็วว้า <laughs> ไปปีนอีก ปีนขึ้นไป ฮึซ่า โอเค อ่ะ หนึ่งสองสามฮึซ่า โซนนี้น่าจะ นี่ไปปะ ไอ้ยา เล่นสไลเดอร์ไหม นี่มาขึ้นทางนี้ต่างมาขึ้นทางนี้ ทางนี้นี่เข้าไปทางนี้เข้าไปทางนี้ นี่ขึ้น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 ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้นี่ขึ้นตรงนี้ นี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ ปีนขึ้นไป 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 เดี๋ยวป้าไปรอข้างล่างนะ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวเจอข้างล่าง See you the other side <laughs> เจ๋ <laughs> สไลด์เลย เอาขาเบรกแล้วอ่ะ <laughs> ไปไหนจ๊ะ โอ้แล้วป้าจะไปยังไงล่ะลูก <laughs> เหมือนป้าจะไปไม่ได้นะค่อยๆปีนไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป เอ้ย จับไว้จับไว้แล้วก็ดันตัวขึ้นไปดันตัวขึ้นไป นั่นแหละ โอ้แล้วมันจะไปยังไงอะทีเนี้ย ตัวก็ไม่ใช่จะใหญ่ๆ ตัวไม่ใช่จะเล็กๆเลย ป้านะ เอาไปช่วยดันตูดช่วยดันตูดจับไว้จับไว้จับไว้เอามือจับไว้มือจับไว้ สภาพ อายุก็ไม่ใช่จะน้อยน้อย ทุลักทุเล ไป ไป เฮ้ยปั๊มหมุนแล้วนะตั้งแล้วหมุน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 โต๊ะจำโต๊ะหมุนหมุนแล้วหมุนออกแรงหมุน หมุน ไปเร็วค่อยๆปีนกันไปเร็วฮึบ ชึบ ฮึบ เก่งมากเลย ฮึบ ฮึบ เก่งมาก
ลากขึ้นไปลากขึ้นไป ลากขึ้นไป
ต้องนั่งยังไงครับ
ลากขึ้นไป
ต่างนั่ง
ลากขึ้นไปลากขึ้นไป
นั่งลง
ลากขึ้นไปลากขึ้นไปคำถามคือเล่นยังไง
ยืดขายืดขาจับมือจับมือจับ
เต้นแล้ว สนุกไหม เอาอีกป่ะ เอาอีกป่ะ เอาอีกเอาอีกก็ต้องขึ้นไปเดินที่เดิม ฮะ ไปเลยลูก อันนี้หนูเล่นได้ แต่ยาวหน่อยนะ
เล่นไม่ยาวนะ
อันนี้ต่างน่าจะเล่นไม่ได้ ไปขึ้นไปก่อน ดูก่อน ไป
อันนี้ต้องกอดอก
กอดอกด้วยอ่ะป้าย เร็ว เร็วมาก
ไอ้คนจะเอาไปทำวีโอใช่ไหม
ใช่ครับ
เย่
ใส่พี่ไพด้วย นี่เฮียไพ
ผมไม่อยาก
ฮะ
กระโดดกระโดดเราเอามือขึ้นเอามือขึ้น
ต่างยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเร็ว นี่จะได้ยังไง
อ่า เดี๋ยวให้น้องตักขึ้นก่อน แล้วกระโดดอีกรอบนึงกระโดดอีกรอบนึง
ต่างยกมือยกมือ <laughs> ไอ้ยังไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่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 
ลองไหม อ่ะโดดเล่นไปก่อนแล้วกันลูก โอ้โหขาอ่อนแรง